ก็ แนะนำ เราเป็นเพลงในอัลบั้มนะครับชื่อเพลงคืนที่ไร้จันทร์ก็หลายคนอาจจะ ยังไม่เคยฟังแต่ว่าบางคนก็เคยฟังแล้วนะครับ ก็ไม่แน่เผื่อเป็นMV ตัวต่อไปนะครับก็เข้าดูกันฝึกไว้ก็ ฝากต้อนหรือแต๊บเอาไปร้องได้นะครับ เพลงเสียงมันสูงสูง เหนื่อยใจ อันนี้ผมขอก่อนนิดนึงนะต้องขอบคุณต้อนล่วงหน้านะเพราะอันนี้จริงๆแล้วเป็นเสื้อต้นนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับก็
เหรอ ขอบคุณมาก
อะไรแล้วก็ต้องแบ่งๆกันใช้นะไหนๆแล้วก็
คือว่าไม่แต่ว่า
KFC
มันติดอยู่อย่างนึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันยังมีกลิ่นอยู่เลยต้น
ว้าซักแล้ว
เอาซะแล้ว
นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็เตรียมชุดมาของผมนะครับปกติก็คือจะไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกแต่ว่าได้ข่าวมาว่าหลายคนเห็นชุดต้นเนี่ยแล้วแบบว่าเฮ้ย คนอื่นเขาเปลี่ยนกันไม่เปลี่ยนเลยแล้วก็เตรียมมาเยอะๆนะครับแล้ววันนี้พอดีตี๋เขาก็มาถามว่าจะเปลี่ยนเลยฮะชุดมาเปลี่ยนแล้วเปล่าวะ น่าจริงจังมากเลยครับน่าตื่นเพราะว่า คือตอนแรกเนี่ยเห็นใส่รองเท้าแตะมาเลยนะฮะ ไม่มีอะไรครับเฮ้ยตี๋คือเราจะพูดเราเอามาเปลี่ยนก็อะไรอยู่เฮ้ยไม่มีอะไรไม่เป็นไรแต่เรามีชุดนะมีชุดเอามาตี๋เฮ้ยเอาไปดูมีอะไรก็เลยเป็นชุดนี้นะครับก็ แสดงว่าเราตัวเท่ากันใช่ไหม
เท่ากัน
ตัวเท่ากันนะครับแต่ตี๋อาจจะกล้ามใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคิงคองไงคิงคองต้องกล้ามใหญ่
ไม่เราว่านายก็กล้ามใหญ่แต่คนเขาไม่ค่อยเห็นเพราะว่าตอนไม่ค่อยโชว์
ของดีเขาต้องเก็บไว้ของดีต้องเก็บไว้
เราก็อยากให้นายมีดีอะไรก็โชว์มาบ้าง
ไม่เป็นไรเรา
นะ
ได้ไปให้นายโชว์ให้สาวคิดแหละ
โอเคได้
เอาไม่ตีใช่ไหมให้ไม่ตีร้องเหรอ
อ่ะเอาอะไร
อ๋อ ยังไง
ยังไงคุยกันยังไงกันพี่
เขาบอกว่า อะไรก็ไม่รู้โอเดอร์เดอร์ฟังไม่รู้เรื่อง ภาษาอีสานแล้วแบบเดอร์เดอร์ ก็
ต้องคุยภาษาเหนือแล้วต้นใช่ไหมเจ้า
เขาบอกว่า เจ้ามันผู้หญิง
เอาเหรอ รู้อยู่แล้วครับมันเป็นมุกครับมันเป็นมุกครับ
ต้องใช้ไมค์ตี๋นะครับก็เพลงต่อไปเป็นเพลงตั้งแล้วก็เลยบอกว่าขอยืมตี๋ยืมเสื้อต้องขอยืมกีตาร์ตี๋บ้างได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ได้ไหมครับ
คราวหน้าเราจะยืมต้นมากกว่านี้อีกนะ
ต่อไปเราก็จะยืมกางเกงซึ่งกันและกันแลกกันไปแลกกันมานะฮะจากกางเกงก็จะเป็นอ่ะพอเหอะไป
โอเคอ่ะ
ขอเสียงตีนะครับ